Good looking dude for almost 50, 50, 60, 70, 87. Wow.
จะไป ทานข้าวกับป่าโมดกับภรรยาป่าโมดนะคะ ไหนจะไปล็อกประตูก่อนโกโต้ลืมล็อกประตูนะคะทุกคน ลืมปิดประตูกับกระจกรถวิลล่าเฮ้ย ล็อกแล้วค่ะพี่ล็อกแล้ว ล็อกแล้วขอบคุณครับ พี่ฟูมาปิดประตูรถให้ ลืม <laughs> อ้าวพี่ฟู
ขอบคุณครับ
ครับ
Toke.
<laughs> โอเคสู้
Doing cap.
ๆขอบคุณครับ
Arigato.
ครับ
สวัสดียามบ่ายๆอีกครั้งนะคะทุกคนค่ะ วันนี้สากับโตโต้จะไปทานข้าวกับป๋าเบิร์ดกับภรรยาป๋าเบิร์ดที่ครัวเซิร์ฟคิทเช่นนะคะ2 เดือนเราก็จะมาเจอกันทีนะคะ นัดเจอกันตอนบ่าย 2ที่เก่าเวลาเดิม Say hi everybody darling.
Hi, everybody, darling. We're on our way to San Jose. No, no, no. We're on our way to Jomtien Beach Surf Kitchen <coughs> to meet our good friend Bert and his lovely wife. We do every 2 months since he no longer could drive. I used to meet him every Sunday when he was exercising. And now it's just we meet at the Surf Kitchen restaurant, have a bite to eat, talk story, and that's what it is. Today is supposed to be for my birthday, even though it's not till the 18th, but his timing is making it on the 4th. What it is, what it is.
Okay.
Aloha, Chokti Cup, 40, 40, 45. Get a life to now to now, and have a wonderful now.
Okay. Yahoo.
Yahoo!
โอเคใกล้จะถึงหน้าชายหาดแล้วนะคะทุกคน ดูซิว่าจะมีที่จอดรถไหม ต้องเตรียม ตัวลงก่อนถ้าไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวโตโต้อาจจะไปจอดข้างในซอย 6นะ มาดูก่อน มาลุ้นกันจ้า พี่อาร์ตสวัสดีค่ะ ตอนนี้สาถึงครัว Surf Kitchen แล้วนะคะ โกโต้จอดรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้ามานะคะทุกคน เข้ามาข้างในบรรยากาศดีมากเลยทุกคน ไม่ร้อนนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ลมพัดนะคะ ลมพัดอยู่นะคะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยว สาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NayNew Family และเราสองคนด้วยนะคะ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง NayNew Family ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ